สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักครับวันพุธ 28 มกราคม 2026 วันนี้รึกถึงนักบุญโทมัส อไควนัส พระสงฆ์และนักปราชญ์ของพระศาสนจักร ซึ่งท่านก็เป็นนักบุญที่เราคุ้นหู และเป็นนักปราชญ์พระศาสนจักรผู้ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ นักบุญโทมัส อไควนัสนั้น เกิดเมื่อคศ 1224 ที่เมืองโลกาเซกาใกล้เมืองอากิโนแคว้นโทราดิลาโวโร ราชอาณาจักรซิซิลีประเทศอิตาลีนั่นเอง ท่านก็เสียชีวิตเมื่อ 7 มีนาคศ 1274 ก็อายุก็ไม่เยอะนะครับ ประมาณ 50 ปี ที่เมืองพอสโนวาใกล้เมืองเทราซินาแคว้นลาซิอง รัฐสันตะปาปาได้รับการประกาศเป็นนักบุญเมื่อ 18 กรกฎาคม คศ 1323 วันฉลองคือวันนี้วันที่ 28 มกราคม เป็นนักเทววิทยาชาวอิตาเลียนนิกายโดมินิกัน เป็นนักปรัชญาสโคลาสติกชั้นนำในยุคกลาง และท่านได้พัฒนาข้อสรุปของตนเองจาก หลักการของอริสโตเติลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอภิปรัชญาเกี่ยวกับบุคลิกภาพการสร้างและพระผู้ทรงดูแลทุกสิ่งในฐานะที่เป็นนักศาสนศาสตร์ ผู้นี้ก็มีส่วนรับผิดชอบผลงานชิ้นเอกของสองชิ้น ท่านคือซุมมาเทโอโลเยียและนักบุญโทมัสเป็นผู้เขียนหนังสือซุมมาคอนทราเยนติลัส ซึ่งเป็นหนังสือที่สนับสนุนระบบเทววิทยาละตินแบบคลาสสิก และในฐานะกวีท่านยังได้เป็นนักประพันธ์บทเพลง สวดในพิธีมหาสนิทศีลมหาสนิทที่งดงามและเคร่งขรึมที่สุด หาพิธีในพิธีกรรมของพระศาสนจักรตามหลักคำสอนของท่านตลอดจนคำอธิบายและการพัฒนา ที่ เหล่าผู้ติดตามของท่านได้ริเริ่มขึ้นนั้นเรียกว่าลัทธิโทมัส แม้ว่านักเทววิทยาโรมันคาทอลิก สมัยใหม่หลายคนจะไม่เห็นด้วย นักกับนักบุญโทมัสทั้งหมด แต่ศาสนจักรโรมันคาทอลิกก็ยอมรับว่าท่านเป็นนักปราชญ์และเป็นนักเทววิทยาตะวันตกที่สำคัญท่านหนึ่งนะครับ นี่คือเรื่องราวประวัติของท่านก็เป็นอย่างนี้เรามาดูนิดนึงนะครับว่าท่านบรรยายเอาไว้ว่ายังไงบ้างส่วนหนึ่งที่ท่านบรรยายไว้ ในหัวข้อบอกกางเขนเป็นแบบอย่างแห่งคุณธรรมทุกประการนะครับ ท่านก็บอกว่าทำไมพระบุตรของพระเป็นเจ้าจึงต้องรับทรมานเพื่อเราจำเป็นอย่างยิ่งด้วยเหตุผลสองประการ ประการแรกก็คือเพื่อใช้โทษบาปของเรา ประการที่สองเพื่อเป็นแบบอย่างให้เราประพฤติตาม แต่พระทรมานของพระองค์ยังเป็นแบบฉบับสำหรับเราไม่น้อยไปกว่าการชดเชยใช้โทษบาป ที่จริงพระทรมานของพระคริสต์เจ้าเป็นบทสอนเพียงพอสำหรับการดำเนินชีวิตของเรา ใครที่ปรารถนาจะเจริญชีวิตศักดิ์สิทธิ์ครบครัน ก็เพียงแต่ให้เขาประมาททุกสิ่งที่พระคริสต์เจ้าทรงประมาทบนไม้กางเขน และปรารถนาสิ่งที่พระองค์ทรงปรารถนาเพราะกางเขนเป็นแบบอย่างแห่งคุณธรรมทุกประการท่านแสวงหาแบบอย่างแห่งความรักไม่มีความรักใดยิ่งใหญ่กว่าการสละชีวิตของตนเพื่อมิตรสหายและพระคริสต์เจ้าทรงทำเช่นนี้บนกางเขน ถ้าพระองค์ทรงยอมพลีพระชนเพื่อชีพเพื่อเราเราก็คงจะไม่รู้สึกหนักอะไรที่จะรับทนความชั่วร้ายไม่ว่าชนิดใดเพราะเห็นแก่พระองค์อันนี้คือบทสรุปของท่านที่ท่านอธิบายไว้เกี่ยวกับแบบอย่างของพระเยซูเจ้าแล้วก็ลึกซึ้งนะครับว่าพระองค์นั้นการรับทรมานของพระเยซูเจ้านั้นก็แบบอย่างที่เราจะต้องเลียนแบบและเราต้องประพฤติตามและเราก็จะได้รับชัยชนะเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าท่านแสวงหาแบบอย่างที่สอนให้รู้จักประมาทสิ่งฝ่ายโลกจงเดินตามพระองค์ผู้ทรงเป็นจอมกษัตริย์ของบรรดากษัตริย์ทั้งหลายซึ่งขุมทรัพย์แห่งปรีชาญาณและความรู้ซ่อนอยู่ในพระองค์แต่พระองค์ทรงยอมเปลือยเปล่าอยู่บนกางเขน รับการเยาะเย้ยถ่มน้ำลายรดรับการโบยตีและสวมมงกุฎหนามในที่สุดทรงรับน้ำส้มมาเสวยต่างเครื่องดื่มครับจะเห็นนักบุญโทมัสอไควนัสก็พยายามนะครับท่านพยายามที่จะอธิบายและท่านก็อธิบายเรื่องพระทรมานของพระเยซูเจ้าโดยเฉพาะ การถูกตรึงกางเขนของพระองค์ไว้นะครับในแง่มุมต่างๆมีความหมายที่ ลึกซึ้งและก็กินใจนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นโอกาสนะครับที่เราจะได้ขอท่านนักบุญโทมัสอไควนัสเนี่ยได้เสนอวิงวอนพระเป็นเจ้าเพื่อให้เราได้เข้มแข็งมั่นคงให้เราได้มีส่วนในพระทรมานของพระองค์ในชีวิตของเราด้วยให้เราได้สามารถที่จะเอาชนะความยากลำบากต่างๆสามารถที่จะมีชีวิตและก็มีชีวิตที่ดีในแต่ละวันพร้อมที่จะเผชิญกับอุปสรรคปัญหาต่างๆเราอาจไม่ถูกตรึงกางเขนเหมือนพระเยซูหรอกแต่ว่าเราก็ต้องรู้จักที่จะดำเนินชีวิตตัดใจทำใจ ดำเนินชีวิตที่จะออกแรงเอาชนะความ ผจญล่อลวงต่างๆที่มีเข้ามาในชีวิตของเราด้วยนะครับในแต่ละวันวันนี้ขอให้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะออกไปและก็ทำหน้าที่ของเราอย่างดีในฐานะเป็นบุตรของพระเจ้าเป็นเพื่อนพี่น้องที่ดีของกันและกัน ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด